สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ฝ้ายพร้อมจบ Channel วันนี้นะคะหลังจากที่เรานะคะ จริงๆวันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะคะ ก็ หลังจากที่เรานะคะไปเหมาอะไหล่กันมาเนาะนะคะ ซึ่งอะไหล่แต่ละตัวก็ยัดใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องมานะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะพามาแกะกล่องนะคะ เหมือนเป็นอะไหล่สุ่มเลย ซึ่งอยู่ในกล่องนี้ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าแกะออกมาแล้วนะคะ จะมีอะไรบ้างนะไปดูกันเลย โอ้ยเยอะมากๆเลยค่ะนะคะ ซึ่งอันนี้หนักมาก เจอแล้วเราเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่อุ้ยอันนี้สวย นี่ค่ะ ตัวแรกที่เราเจอเป็นตัวนี้นะคะ พักเท้าหลังสำหรับ MX ซึ่งเป็นงาน CNC สวยมากเลย นะคะลูกค้าต่อมาค่ะตัวนี้ ไม่มีดอกพักเท้าหลังเช่นกันนะคะของ Honda เป็นงาน CNC แบบสวยๆแบบนี้นะ ซึ่งมีหลายสีมากๆ กล่องนี้อาจจะเป็นงานกล่องพักเท้าก็ได้เนาะนะคะ เดี๋ยวเราแยกใส่ตะกร้าไว้เลยแล้วกันนะคะ อ่ะ นี่พักเท้าสวยๆนะคะ เป็นงาน CNC ต่อมา เป็นพักเท้าโครเมียมสำหรับมีโอฟีโน่ค่ะ สำหรับใครที่แต่งสายโครเมียมนะ อันนี้มีมาให้2ชุดเองนะคะ เป็นแบบสุ่มๆมาเลย ต่อมาพักเท้าหลังมีโอฟีโน่เช่นกันแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย สวยมากๆอ่ะ ต่อไป หุยกล่องนี้คือแบบ อะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้นะคะ ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นตะแกรงปิดใต้เบาะสำหรับ Zoomer X มีสีแดงค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินมาอย่างละ1ชุด แยกไปครับผม ต่อเลยนะ นี่ ตัวนี้เราได้มาแล้วนะคะ ได้มาประมาณ หลายคู่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นพักเท้าฟันจระเข้ ตัวนี้นะคะสำหรับเวฟโซนิคคิกสีเงินสวยมากๆลูกค้าดู กล่องพักเท้าล้วนๆนะคะ ชื่อนี้ต้องเป็นแบบกล่องสุ่มพักเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็มีมา 2-3 อันเช่นกันนะคะอุ้ยสีทองก็มี นี่เห็นปะนะคะ อันนี้ของทุกรุ่นนะคะ สีทองก็มี นี่ค่ะ เฮ้ยกล่องนี้พักเท้าเยอะจริง ตอนนี้เราโดนฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราโดนฝุ่นเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้น่าจะสวย เป็นพักเท้าสำหรับรุ่นอะไรอ่ะ พักเท้าหลัง Honda นะโอ้โห สำหรับใครที่ชอบงานเวอร์วังอลังการนะคะ แบบโอ้โห เราไม่เคยเจอพักเท้าที่อลังการขนาดนี้มาก่อน มีสีน้ำเงิน สีแดงนะคะ สีเงินค่ะนะคะ แล้วก็สีทอง นะสำหรับงานพักเท้านะโอ้โห ต้องจัดรถมาใส่แล้ว อันนี้ฟันจระเข้เหมือนกันได้ไปอีกหนึ่งนะคะ ได้ไปอีกสองอีกสาม อ่ะอันนี้ค่ะเป็นพักเท้ายางดูดิตอนนี้เขากำลังฮิตนะคะพักเท้าสีแบบนี้ก็ซึ่งจะมีมาหลายสีมากในกล่องนี้นะคะ เยอะมากๆเลย นี่ อันนี้พักเท้าเวฟ งาน CNC ใช่อุ้ยกล่องเนี่ยคือจะมีแต่พักเท้านะแต่แบบมันเป็นงานที่แบบ สวยมากๆอ่ะ ต่อมาหุ้ยมีเราเจอตัวนี้ค่ะ เราเจอตัวนี้ในกล่องนะคะตัวนี้ เป็น hand robot นะคะเป็นสีที่แบบตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วเพราะว่าเป็นสีเทาควันบุหรี่ได้มาหนึ่งชุดเป็น limited นะคะผมโอเคคุ้มแล้วคุ้มแล้วได้ hand robot ต่อมานะคะต่อมานะพักเท้าแล้วอันนี้ก็เป็นพักเท้าใช่ไหมทุกคนเชื่อกันดู คือเป็นแบบดีไซน์ที่แบบแปลกตามากๆนะคะซึ่งสวยจริงๆนี่ กล่องสุ่มอุ้ยแม่หก กล่องสุ่มพักเท้าครับผม ตัวนี้มีสองชุดนะ คะอันนี้ฟันจระเข้นี่อุ้ยดูนี้ สวยมากๆค่ะเป็นไทเทนะคะทุกรุ่นน่าจะทุกรุ่นน่าจะทุกรุ่น อันนี้ไปแล้วต่อไปนะคะจะเป็นพวกขาตั้งรุ่นอะไรบ้างเอ่ยตัวนี้สำหรับคลิกค่ะขาตั้งโอ้สวยไหมลูกค้าพร้อมสปริงนะคะตัวนี้ครบชุดเลยไม่ต้องซื้อแยกคลิกไปหนึ่งแล้วนะคลิกไปหนึ่งแล้วค่ะต่อมา M slash ก็มีนะคะเวฟก็มีจะเป็นสีไทเทอย่างนี้เลย ซื้อชุดพวกนี้คือไม่ต้องซื้อสปริงแยกนะคะเดี๋ยวเราไปจัดการแยกจัดแบบ อันนี้คลิกนะคะไอคอนสกูปี้คลิก 125i M slash มาอีกแล้วจ้า นะคะวิสีทองก็สวยตัวนี้ใครต่างอย่างแนวทองนะคะตัวนี้เป็นทองโครเมียมด้วย แบบเข้าตามากๆอ่ะสีเงินก็มีมาอุ้ยเป็นรูปเท้าด้วยนะคะลูกค้าสีเงินรูปเท้าพร้อมสปริงจ้า อันนี้จะอยู่แบบช่วงล่างทั้งนั้นเลยนะคะเน้นเป็นช่วงล่างนะอันนี้ของ X Max ค่ะ นะคะ กล่องแบบสวยเงางาม ลายเท้าเวฟมีมาเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ นี่วันนี้เราได้ประมาณ 20-30 ชิ้นแล้วนะสำหรับกล่องนี้นะคะ อันนี้ก็คือเวฟเช่นกัน นี่สวยมากๆเดี๋ยวเราไปแยกรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะรูปตีนมาอีกหนึ่งครับผม อันนี้ PCX มาแล้วจ้า PCX สวยๆนะคะ เวฟ สีไทเทล้วน อันนี้อุ้ยอันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นเวฟแบบน้ำเงินทองลูกค้าเห็นปะนะคะใครแต่งแนวสองโทนจัดได้เนี่ยมีหลายอันมากเลย1 2เดี๋ยวนะ3อุ้ยมี3ตัวนะคะอุ้ยแล้วเราเจออะไรไม่รู้ซึ่งมันเป็นอุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือ หัวเทียนเข็มแต่งนะคะ ซึ่งมีในนี้มาด้วยกล่องหนึ่งหัวเทียน จัดไปนะคะ แต่กล่องหนึ่งเต็มๆเลยครับผมนะคะ หัวเทียนแต่งเข็ม ต่อมานี่เราเจอตัวนี้ครับ ตัวเด็ดนะคะ ตัวเด็ดตัวเด็ด ตัวนี้เป็นปั๊มอะไรอะปั๊ม HP เหรอ นี่ในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ สวยใสนะคะน้อง จัดไป กล่องนี้นะคะ เพื่อนๆว่าถ้าเหมานะคะ ถ้าไม่ใช่ถ้าเหมา ถ้าเราซื้ออะถ้าเป็นกล่องสุ่มอะอยู่ที่กล่องละเท่าไหร่ นะคะ
300
โอ้โห คือสินค้ามันไปแบบประมาณแบบเป็นร้อยชิ้นน่ะนะคะ เป็นร้อยชิ้นครับผม กะประเมินราคาให้หน่อยว่าแบบเท่าไหร่เราถึงจะกล้าซื้อ กล่องนี้นะ เท่าไหร่เราถึงจะกล้าซื้อมา งานพักเท้ายังไม่จบนะไม่ใช่ งานขาตั้งยังไม่จบนะคะ เยอะมาก
หนูจะไปแบบนี้ได้หรอ
ๆ นี่ ต่อไปนะคะเอาอันนี้อะไรอะ
ดี
ดีน่าจะได้
อ๋ออันนี้เป็นปั๊มเช่นกันปั๊มเราได้3ตัวแล้วนะปั๊ม
เบาะเราไม่มีกล่องไฟ
อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่งค่ะอุ้ยตัวนี้โคตรสวย ดูนะ790ครับติดป้ายราคาไว้ สวยจริงนะคะ ตัวนี้นะ ตื่นเต้นว่ะเปิดมาไม่รู้จะเจออะไรนะคะ <laughs> อ้าวพักเท้าเราได้อีก3คู่ครับผมใส่ลงไป4คู่นะคะ ขาตั้งข้างอีก1ชุด ไปค่ะ นี่ลูกค้า ตัวนี้เด็ดครับผม1,590 1,590ขอมีมา2อันนะ คุ้มในคุ้มแล้วเดี๋ยวขอแกะชมก่อน 1,590 นะคะ นี่โห
หลังตัวนี้ใช่ปะ
กันสะบัดโอลิน นี่นะคะ นี่การสะบัดทุกรุ่นนะคะโอลิน ตัวนี้แบบเฮ้ยปรับระดับได้จริง มาจัดไปมี2ตัวนะคะสำหรับในนี้นะ Honda ทุกรุ่นนะคะ ตัวนี้นะกันสะบัดใส่ได้เลย ต่อมาตัวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะปั๊มน้ำมันเบรกเพื่อนๆเห็นไหมเป็นประมาณนี้นะซึ่งบางตัวเราก็ไม่รู้จักส่วนมากจะเป็นพวกปั๊มแล้วนะคะ จะเป็นปั๊มแบบเนี้ยนะคะ
ทำไปที่ไหน
น้องอยู่ในถุง
ที่การพูดแล้วแสดงว่าเออ
นี่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแยกขอแยกตะกร้าปั๊มก่อนเพราะว่ามีมาแบบหลายตัวมากๆนะคะ นี่นะคะ1 2 3เมื่อกี้อีก3เป็น6ตัวแล้วนะ6ตัวแล้วค่ะ7 8 8ตัวนะคะแล้วเราได้ตัวนี้มาด้วยตัวนี้เป็นของเวฟ110เขาเรียกว่า เบรกปะอะไรนะคันเบรก
คันเกียร์
คันเกียร์เหรอคันเกียร์ไทเทมา2อันครับผม คันเกียร์ไทเทนะโอ้โห กล่องนี้คืองานไทเทแน่นๆ คันมีเนียมเวฟ125เดิม นี่สีทองแบบนี้ค่ะ สวยสดใส ต่อมาเอ้ยได้มา3อันนะอันนี้3อัน ต่อมาค่ะ ไฟหน้า ตัวนี้น่าจะเป็นอ๋อโปรเจคเตอร์นะคะ LED โปรเจคเตอร์สีชมพู ชมพูฟ้า อ่ะมา นี่เป็นเกลียวๆแบบนี้ค่ะมาพร้อมสายนะคะ อันนี้ก็สำหรับน่าจะเป็นทุกรุ่นเนาะนะคะสีชมพูใครชอบแนวแบบสีแจ่มๆก็จัดไปมีมัน1ดวง เจอปั๊มอีก1ตัวแล้วค่ะตัวนี้ บอกว่าเป็น HP โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่ แพ็กเกจไม่ค่อยสวยแต่ของข้างในสวยค่ะ สวยกิ๊บเลยดูดิ เนียนๆครับผมนะคะได้ปั๊มมากี่ตัวแล้วเนี่ย5ตัวแล้วตอนนี้นะคะปั๊ม จัดไป จัดอย่างเดียว <laughs> อ่ะ ต่อมา วิได้จานมาด้วยนะคะ ได้จานมา1ใบ อยากรู้ราคาจริงๆเลยว่าเพื่อนๆนะคะจะแบบว่าประมาณราคากันที่เท่าไหร่นะคะ สุ่มกล่องสุ่มกล่องนี้ ถ้าเราจะสุ่มอะไรเราจะแบบว่าพร้อมจ่ายในราคาที่เท่าไหร่คะ นี่ค่ะ อันนี้จานนิชินหมุดทองนะคะได้มา1ใบ สินค้าแบบ ตื่นเต้นดี ต่อไปนะคะ อันนี้ อะไรอะ อะไรไม่รู้อันเนี้ยสำหรับดีมนะคะมีมา1ชิ้นนะใครรู้ก็พิมพ์บอกได้นะคะเฮ้ยไฟ มีเพิ่มมาอีกหนึ่งมีเพิ่มมาอีกหนึ่งรวมทั้งหมดเป็น3กล่องนะคะสำหรับไฟ LED นะคะตัวนี้ก็มีเพิ่มมาอีกหนึ่งชุดสำหรับดีมเช่นกันนะคะเฮ้ยมีอะไรกล่องเล็กๆนี่ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวขอลองแกะดูก่อนนะ เป็นกล่องแบบนี้ค่ะ เฮ้ยมันอยู่ในแพ็กเกจแบบ ที่เราไม่คุ้นอะมันเหมือนไม่ใช่อะไรเลย อะไรอะทุกคน
ลูกสูบ
สูบ
หรอ
ไซส์เท่าไหร่คะ
นี่นะคะคือลูกสูบ
MX โหดูกัน
MX ด้วยเหรอเฮ้ยดูไงวะ
เนี่ยดูนะพี่ฝ้าย
มี OMX เหรอ นี่นะคะ ลูกสูบ ก็มีมาหนึ่งอันหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะคะผม เดี๋ยวห่อไว้อย่างเดิมก่อน แพ็กเกจเขาแบบดีมากๆเลย จัดไปหนึ่งลูก ต่อมานะคะ อันนี้เป็นคันสตาร์ทโครเมียมสวยๆ นี่ค่ะ เฮ้ยสวยจริงว่ะ ของกล่องนี้สวยจริง นี่ใส่คู่กันเลยนะคะ มาพร้อมอะไรเนี่ย คันอันนี้คันเกียร์ คันเบรกนะเป็นแบบชุบนะคะ ใครชอบแนวใสๆจัดมา จัดไป มีให้ครบๆนะคะ ต่อมา นี่ ท่อกรอง PCX นะคะ ตัวนี้ ได้มาอีกหนึ่ง ได้มาอีกนะคะ เป็น2ตัวนะ แล้วก็อันนี้ เวฟ110เวฟ110อีกหนึ่งตัวนะคะอุ้ยเราเจอแบบงานกล่องใหญ่ทุกคน นี่ ตัวนี้บอกเลยค่ะ สุดจัดประหลัดบอกสำหรับรถทุกรุ่นนะคะ ใครติดตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน นี่ตันตันตัน ยังไม่เห็น <laughs> เพราะว่ามีฝาอยู่ อ่ะ นี่ค่ะโอ้โหดูสีซะก่อน นี่นะคะ แจ่มแท้แน่นอนลูกค้าดู ดูครับผมนะคะไลคูเลตชุดใหญ่สีทองแดง จัดไปนะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ ต้องจัดแล้วนะคะรอไม่ได้รอไม่ได้ สินค้าเป็น limited edition นะคะ มีมาแค่แบบ อย่างละหนึ่งอ่ะ มันสมกับเป็นกล่องสุ่มอ่ะเพื่อนๆนะคะ อ่ะ นี่ปั๊มเบรกครับผมมีมาให้อีกหนึ่งตัว ตู้ปลาเดี่ยวนะคะ นี่เป็นแบบนี้ฝาก็อยู่นี่นะ
แป้งจะบอก
คะ ตู้ปลาเดี่ยว
บีมหาหลังเลย
ทุกรุ่น
บอก
จัดไป
หาหมดแล้วไม่มี
จัดไป
ไม่มีเลยสักอย่าง
ไอ้ไซส์ที่มันเป็นยาวๆอ่ะหนู ไอ้ขนมที่มันเป็นหลอดๆโห ตัวนี้งานกล่องโคตรดีได้มา2ตัวโคตรดีใจเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู ตัวนี้เป็นปั๊ม เฮ้ยทำไมมันตีโลโก้ตัวนี้อ่ะ มันไม่แท้ มันไม่แท้ แต่ว่ามันตีโลโก้สวย นะคะ ตีโลโก้พอร์ตอ่ะ เฮ้ย ทุกคน อะไรอ่ะ มันแท้หรือไม่แท้วะ ทุกคนคือแบบว่า เนี่ย เห็นปะ มันตีโลโก้พอร์ตนะเว้ย แล้วหลังกล้องอ่ะ มีใบอนุญาตมา ซื้อขายกันง่ายๆ มีใบอนุญาตการขายขึ้นหมายการค้าด้วยนะ จัดไปค่ะนะคะ ซื้อง่ายขายคล่อง อย่านะคะ อย่านะคะ บอกเลยครับผม ของจริง นี่แหละของจริง นี่จัดไปเลยค่ะโลโก้ชัดๆแบบนี้นะ
อันนี้ของตีกลับเมื่อวานมันคือว่าแบนแต่เลย
โอ้โหของตีกลับ นี่ให้ลูกค้าดู นี่ค่ะโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะมาพร้อมใบอนุญาตถ้าคุณมีใบอนุญาตคุณก็อยู่ได้แบบสบายใจไป2 ตัวนะ2 ตัว ราคาเบาๆค่ะ1,000 กว่าบาทหน้าร้าน เราได้สติกเกอร์จากไหนมาไม่รู้ คาร์บอน 5D อยู่ในกล่องนี้ ถือว่าเป็นของแถม แล้วก็อันนี้จะเป็นสายเบรกมิเนียมค่ะ3 เส้นมาพร้อมตะขอแบบนี้เลยทุกคน <laughs> นี่นะคะโอเค3 เส้นนะสำหรับเวฟนะแล้วก็หมดแล้วค่ะผมมีตัวนี้เป็นแบบ ไม่มีคู่อ่ะมาข้างเดียว มาข้างเดียวแล้วก็จะมีพวกแบบอุปกรณ์เนี่ย เป็นตัวแขวนให้นะคะ1 2 3 4 5 6 ตัว ก็คือ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะกล่องนี้นะคะเป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆนะคะวันนี้แบบพามาชมแบบเหมือนกล่องสุ่มเลยสนุกมากสนุกเองนี่แหละนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าเฮ้ยช่วยแม่ค้าประเมินมูลค่าหน่อยว่านี่นะกล่องมันขนาดเท่านี้นะ เนี่ยกล่องสุ่มอะไรนะคะถ้าขนาดเท่านี้นะคะคิดว่าราคาประมาณเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวไม่รู้มีกล่องอื่นก็อื่นเอ้ยมีไม่รู้ว่ามีกล่องอื่นอีกหรือเปล่านะคะถ้ามีเดี๋ยวจะพาไปแกะกล่องสุ่มนะเดี๋ยววันนี้นะคะขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนเพราะว่าของตรงนี้คือแบบ เต็มข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดเรียงนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวมาทำคลิปสนุกๆให้อีก